สวัสดีค่ะ ทุกกำลังใจที่แวะมาทักทาย 3 สาว ไทบ้านโคก นะคะ บรรยากาศบ้านนายามค่ำคืนนะคะ ส่วนมากแล้วก็ตอนนี้ 3 สาว ก็อาจจะไลฟ์อยู่ที่กับน้องไข่ตุ๋นแต่ตอนนี้ให้ดูบรรยากาศนะคะ เห็นมันสวยงามก็เลยอยากมาให้ทุกคนได้ชมนะคะ ในยามค่ำคืนนี้นะคะ บรรยากาศดีมากขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับ 3 สาว ไทบ้านโคก นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เป็นแรงใจให้ขอบคุณมากๆค่ะ ชมบรรยากาศนะคะ ยามค่ำคืนนะคะ เป็นยังไงนะแสงอาทิตย์ก็ยังส่องแสงมาบนท้องฟ้าให้เราเห็นเป็นแสงสว่างอยู่นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้กันค่ะ ฟังเสียงธรรมชาติแล้วก็ชมบรรยากาศท้องฟ้า ยามค่ำคืนไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ 373 ล้านดวงใจ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับ 3 สาว ไทบ้านโคก นะคะ สวยงามมากค่ะ ฟังเสียงธรรมชาติไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฟังเสียงนกร้องเนาะ เสียงนี้ไม่น่าจะเข้ากล้องเท่าไหร่ก็ทำให้ชัดเจนขึ้นนิดนึง สวยมากสวยมากเลย สวยจริงๆ บรรยากาศสวยดี ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจกันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอปิดเสียงเป็นบางช่วงนะคะ ให้ชมบรรยากาศสวยๆเงียบๆสงบดีเนาะให้ชมบรรยากาศเงียบๆดีนะคะ ให้ชมเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับ 3 สาวไทบ้านโคกนะคะ ให้ชมบรรยากาศยามค่ำคืนเนาะ บรรยากาศสวยงามนะคะ เมฆบนท้องฟ้าเหมือนฝนกำลังจะตกแต่ว่าที่บ้าน 3 สาวนี่ไม่ตกนะคะ ให้ดูบรรยากาศยามเย็นนะคะ ชมนะคะ เสียงนกเสียงอะไรร้องจิ้งหรีดเลไลเนาะเป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติที่สวยงามบ้านนาของพวกเรานะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ชมนะคะ เมฆบนท้องฟ้าก็สวยงามมาก บรรยากาศวันนี้ค่ำคืนนี้สวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกแรงใจที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับ 3 สาวไทบ้านโคกนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เอาอาจจะมีเสียงรบกวนนะคะ เสียงอะไรผ่านมาแวบๆนะคะ แต่ก็ให้ชมบรรยากาศนะคะ แสงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้าไปจริงๆนะคะ ความมืดก็มาเยือนนะคะ แต่บรรยากาศก็ดูสงบดีเนาะ ดูสงบ เงียบสงบดีนะคะ บรรยากาศสวยงามธรรมชาติบ้านเรานะคะ ไม่แน่คืนนี้อาจจะมีฝนตกนะคะ ฝนตกก็จะทำให้ต้นไม้ชุ่มชื้นนะคะ สดชื่นนะคะ ใบไม้ก็จะได้ผลิออกใบ ต้นมะม่วงก็จะได้ออกหมากออกผลเนาะ ธรรมชาติที่สวยงาม ใกล้แล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ยายติ๋วสตอรี่ แวะมาทักทาย ขอบคุณมากค่ะ กำลังจะกลับค่ะนะคะ อยากให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศท้องนายามค่ำคืนนะคะ สวัสดีค่ะ ยายติ๋ว ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมาทักทายให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บรรยากาศยามฝนจะตกยามค่ำคืนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ยายติ๋วสตอรี่ที่แวะมาทักทาย แล้วก็ส่งสติกเกอร์มาให้กำลังใจรัวๆ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจ 3 สาวไทบ้านโคกทุกช่วงทุกเวลานะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ชมบรรยากาศยามค่ำคืนบ้านสามสาวแล้วก็ เห็นความมืดเนาะก็มีไฟ ให้ความเสียงสว่างนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมาทักทายให้กำลังใจสามสาวบ้านโคกนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ